เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นรุ่นคลาสสิกนะ ก็คือ GPX Legend 250 Twin นะครับผมนะ คันนี้เดิมๆเลยนะฮะจากโรงงานชุดสีสวยๆนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับผมชุดสีนะฮะเครื่องยนต์ 250 cc นะครับผมนะ ระบบหัวฉีดนะฮะคันนี้ได้เป็น 2 สูบนะครับท่อเดิมจากโรงงานโช้ค YSS นะครับผมเดิมๆเลยนะฮะมีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะไฟหน้า LED นะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้าล้อเป็นล้อแม็กสีดำหน้าและหลังเลยนะครับเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้านะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมระบบไฟติดครบนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะครับผมทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 8,600 โลครับผมไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อย สตาร์ทที่เดียวติดเลยครับผม สตาร์ทง่ายๆชึ่งเดียวติดเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ